ปะเสร็จแล้วนะครับก็มาหาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ยางรั่วนะครับเนี่ย เนี่ยครับเส้นเหล็ก เส้นเหล็กเล็ก ๆ นะครับ เนี่ยที่อยู่อย่างไรต้องลูบไปดีลูบไม่ดีบาดมือนะครับเนี่ย รูเล็กมากนะครับ แต่เวลามันแบนนะครับ มันมันจะกรีดเป็นเส้นยาวนะครับ ก็เลยปะเป็นแผ่น แผ่นใหญ่นะครับ มันปักรูเดียว แต่เวลายางมันรั่วมันแบนนะครับ มัน มันจะครูดเป็นแผลเส้นเล็ก ๆ เหมือนมีดคมมีดนะครับเนี่ย พวกมีโอพวกซูกูปี้นะครับก็คล้องมาจากฝั่งโน้นมานี่เลยนะครับก็ประกอบเหมือนเดิม แล้วแต่ใครถนัดด้านไหนนะครับเนี่ย ขอบสิบสี่นะครับก็ค่อยจัดจัดยางเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยลมให้หมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็บีบให้ยางลงขอบทั้งสองข้างเลย จะได้งัดลงง่ายนะครับ อ่าใช้น้ำยาล้างจานสไลด์ช่วยก็ได้นะครับ มันจะลื่นนะครับเนี่ยแตะๆเนี่ยถ้าขอบมันไม่ลงเนี่ยกดๆนิดเดียวก็อยู่เข้าเลย แล้วก็ ช่วยยางขึ้นขอบดีด้วยนะครับ สองข้าง อ่าชุบยางตรงเป็นอิสระนะครับ แล้วก็ ทำการเติมลม ยางจะขึ้นขอบได้ดีนะครับ ถ้าเรามี สไลด์ลูบๆขอบๆนิดหน่อย เนี่ยยางขึ้นขอบสองข้างครับเนี่ยเขามี ตัวนี้ลื่นนะครับ แล้วก็ชุบยางก็จะเด้งออกมาแบบอิสระ ก็สามารถเช็ครอยรั่ว จุดนี้ได้ด้วย ไม่รั่วนะครับเนี่ย ใช้น้ำสไลด์นะครับ ไม่รั่ว ลมรั่วจากจุดนี้นะครับเนี่ยนิดนึง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บเครื่องมือนะครับ ยางก็ขึ้นขอบทั้งสองด้านสองข้างเลยนะครับเนี่ย เช็คดูความรอบคอบแล้วก็บีบยางดูนะครับเนี่ย แน่นตึงแล้วก็เอาไว้สัก ครึ่งชั่วโมงมาบีบดูอีกทีหนึ่งตึงก็อยู่เป็นอันเสร็จนะครับ โอ เคเรียบร้อย